สวัสดีครับ อยู่กับช่องเสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับ วันนี้จะพามารีวิว CAT320D2 นะครับ คันนี้ D2 กองใหญ่นะครับ เครื่อง 6 สูบนะครับ คันนี้ ดูสภาพ สภาพ boom arm นี่สวยนะครับ คันนี้ สวยมากเลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะพาดู รอบๆก่อนนะครับ เนี่ย สภาพ สภาพสวยมาก เนี่ย ดูปุ้งกีนะครับ ปุ้งกีนี่ เสริมอย่างแน่นหนานะครับ เนี่ย แบบ ไม่ให้ มันรั่วเลยไม่ให้มัน นั่นเลยนะครับ เนี่ย สภาพปุ้งกีสวยมาก เนี่ยเสริมแข็งแรงนะครับเนี่ย ไม่มีรั่วนะครับเนี่ย สภาพสวยมากปุ้งกี boom arm สวย ครับคันนี้ เอกสารเล่มทะเบียนนะครับคันนี้เอกสารเล่มทะเบียน ดูช่วงล่างนะครับ ช่วงล่าง อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เข้ามาเมื่อตอนประมาณ วันพุธ เพิ่งกำลัง ล้างทำความสะอาดนะครับ ยังไม่ได้เช็คระบบเลยเนี่ย นี่ครับ 320 D2 นะครับคันนี้ ดึงคน หากันอยู่นะครับใครหากันอยู่ครับ คันนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ สภาพสวยมาก เดี๋ยวจะพามาดู ฝั่งปั๊มนะครับเนี่ย มาดูปั๊มนะครับโอ้โห ปั๊มสวยๆเลย ไม่มีเยิ้มนะครับปั๊มเนี่ยไม่มีเยิ้ม สีเดิมด้วยปั๊มไม่มีเยิ้มเนี่ย ดูสายเดิมนะครับ เนี่ย สายเดิมเนี่ย ไม่รั่วเลยนะครับสายเดิมเลย สภาพ ปั๊มไม่เยิ้มเลย เนี่ย สีเดิมนะครับสีเดิมจากโรงงาน สีเดิมจากโรงงานเลยนะครับเนี่ย สวยเนี่ยสีเดิมนะครับ หรือใครจะให้ซื้อไปอยากให้เก็บสีให้ทำสีให้ก็ได้ครับ เนี่ยช่วงล่าง เอวแน่นนะครับเอวแน่น สภาพ ช่วงล่างสวยมาก เนี่ย เดี๋ยวเราจะพามาดูฝั่งแบตนะครับว่าสวยไหมเนี่ยไม่มีผุนะครับ ล้างแล้วประมาณนี้เลย ไม่มีผุเลย ฝั่งแบตก็ นี่ครับ ฝั่งแบตไม่มีผุนะครับเนี่ยกองใหญ่เนี่ยก็เลยกองใหญ่ กองใหญ่ รุ่นนี้รุ่นฮิตติดตลาดของแคทนะครับ ดูภายในนะครับ ดูภายในหน่อยดิ สวยไหม เนี่ยครับ ดูภายในก็สภาพประมาณนี้เลยครับ สวยอยู่ สภาพสวยๆนะครับ ข้างหลังเดิมๆนะครับเนี่ย สภาพสวยมาก วิทยุอะไรครบ ใครโทรมาอีกลูกพี่ สภาพเดิมๆนะครับเนี่ย สวยมากภายใน ใครสนใจก็โทรสอบถามได้ครับ ราคา 1,450,000 บาทครับ 1,450,000 บาท ต่อรองได้ครับ เนี่ย เดี๋ยวเราจะพามาดูฝั่งเอวสวิงกับเครื่องนะครับ ว่าเป็นเครื่องอะไร เนี่ยครับ สภาพสวยมาก สภาพสวยนะครับ เนี่ย ดูหัว หัวสีเดิมนะครับ ไม่มีผุเลย เนี่ย สีเดิมไม่มีผุ สีเดิมไม่มีผุเลย ใครสนใจก็โทรสอบถามได้ ตรงนี้ก็ที่เติมน้ำมันก็มีที่ล็อกให้ เดี๋ยวเราจะพามาดูเครื่องนะครับ ดูเครื่องกันหน่อยดิ โอ้ เนี่ยครับ เครื่อง 6 สูบ คันนี้เครื่อง 6 สูบนะครับ สวยมาก สวย สภาพสวย สีเดิมครับ เดิมทุกอย่างเนี่ย ภาพสวยมาก ใครได้ไปคันนี้นี่สบายเลย เดี๋ยวจะรอเช็คระบบอีกทีนะครับ ว่าระบบได้ไหม ถ้าระบบยังไม่ได้ก็จะให้ช่างกับช่างศูนย์แคทมาจูนระบบให้นะครับคันนี้ ใครได้ไปนี่สภาพนี้เนี่ยสวย ผมว่าไม่ต้องทำสีนะครับคันนี้สวยอยู่แล้ว สีเดิมๆเลยครับเนี่ย เดิมทุกอย่าง ผมว่าไม่ต้องทำสีหรอก สวย สวยอยู่แล้ว เฟืองสวิงหรือแผงคอนโทรลไม่มีเยิ้มนะครับ ไม่มีเยิ้ม ไม่มีเยิ้มเลย สภาพสวยจริงครับ ใครสนใจรุ่นไหนครับ โทรสอบถามได้ เนี่ย มีหมดนะครับ โกเบ โคมาสุ ไม่ซื้อไม่ว่ากันครับ โทรสอบถามได้ครับ ว่าเอกสารใช้อะไรบ้าง เอาอะไรบ้าง นี่ครับ มาร์คไฟก็มีนะครับ โคมาสุ 130 โกเบ 200 รุ่น 8 นะครับ มีหมดนะครับ แคทก็มีอยู่ให้เลือกอยู่สองสามคันนะครับ มาใหม่ก็อัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละคลิปสองคลิป เพราะว่าไม่ได้อัปเดตบ่อยนะครับ สภาพ สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ใครสนใจก็โทรสอบถามได้ครับ เบอร์โทร 0623388688 นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ